สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำชื่อภูมิทิพย์นะคะ ทำ Usana อยู่ที่โคราชค่ะ Usana Health Science นะคะ เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเซลล์ของมนุษย์นะคะ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ New York Stock Exchange ซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ชั้นนำของโลก Wall Street Journal จัดอันดับให้หุ้นของ Usana เนี่ยเป็นหุ้นที่น่าลงทุนที่สุดนะคะ โดยดรไมรอนเวนท่านเป็นประธานและผู้ก่อตั้งบริษัท Usana Health นะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันและจุลชีววิทยา ดรเวนเนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการพัฒนาเซลล์ที่แข็งแรงของมนุษย์นะคะ ก่อตั้งห้องแลบ Girl Laboratory ซึ่งวิจัยด้านเซลล์เนี่ยมากว่าวิจัยด้านเซลล์มนุษย์เนี่ยมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ก่อตั้งมูลนิธิ Children Hungry Fund นะคะ เพื่อช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสทั่วโลก รางวัลผู้ประกอบการยอดเยี่ยมของรัฐยูทาห์นะคะ และรางวัล Albert Einstein Award นะคะ ในปี สองพันเจ็ด นะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับรางวัลโนเบลนะคะ ด้วยวิสัยทัศน์ของดรไมรอนเวนนะคะ ผมฝันถึงโลกที่ปราศจากความเจ็บป่วยและทุกข์ทรมาน ผมฝันถึงโลกที่ปราศจากโรคภัย และครอบครัว Usana เป็นครอบครัวที่มีสุขภาพดีที่สุดในโลกนะคะรางวัลยืนยันคุณภาพอันดับหนึ่งนะคะ ของเรียกว่า ห้า ดาว Platinum Plus นะคะ ด้วยเกณฑ์มาตรฐาน สิบหก ข้อในในการให้คะแนนนะคะ จากผลิตภัณฑ์ หนึ่งพันหกร้อย แบรนด์ทั่วโลกในทวีปอเมริกา แคนาดา เม็กซิโก แล้วก็โคลัมเบียนะคะ มีเกณฑ์ สิบหก ข้อก็คือข้อแรกเลย มีความสมบูรณ์ของสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ สองเนี่ยกินแล้วให้ผลลัพธ์ที่ดี สาม มีวิตามิน อี จากธรรมชาตินะคะ และมี มีสามารถที่จะช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ส่งเสริมสุขภาพกระดูกให้ดีขึ้น ส่งเสริมสุขภาพ หัวใจนะคะให้ดีขึ้น ช่วยให้ตับขจัดสารพิษนะคะ แล้วให้ผลดีต่อระบบเผาผลาญ ข้อต่อไปนะคะคือต่อต้านความชรานะคะ สุขภาพดีอย่างยืนยาวนะคะ ระบบหัวใจช่วยเรื่องของระบบหัวใจ แล้วก็ป้องกันแบบหลอดเลือดติดตันนะคะ ช่วยกำจัด ไขมันที่เป็นพิษนะคะ แล้วให้ออกจากตับนะคะ แล้วก็สมอง ช่วยควบคุมการอักเสบของ เซลล์เรื้อรังนะคะ การอักเสบเรื้อรังของเซลล์นะคะ ช่วยควบคุมระบบไกลเคชั่นนะคะ ป้องกันมะเร็งเบาหวานแล้วก็โรคอ้วนนะคะ มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการมีอายุยืนนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระได้แก่เช่นนะคะ เช่นวิตามิน A E K ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วข้อสุดท้ายสำคัญนะคะ มี ไม่มีไม่มีสารพิษนะคะ หรือไม่มีสารตกค้างใดๆนะคะ ซึ่งการันตีได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อันดับหนึ่งของ หนึ่งพันหกร้อย ยี่ห้อทั่วโลกนะคะ ซึ่ง Usana จัดเป็น Platinum Plus นะคะ ก็ ห้า ดาวจากหนังสือ NutriSearch นะคะ รางวัลการันตีนะคะ ซึ่งซึ่งเราไปจำหน่าย ทั่วโลกนะคะ ด้วย แปดร้อย กว่ารางวัลทั่วโลกแล้วนะคะ อะอย่างเช่น เอ็น เอส เอฟ นะคะ Comparative Guide นะคะ เอฟ ดี เอ Best of State นะคะ เป็นบริษัทที่ ผู้ประกอบการอันดับหนึ่งของของรัฐยูทาห์นะคะ แล้วก็รางวัลอื่นๆใน สถาบันการศึกษาแล้วก็สถาบันการแพทย์นะคะ